สวัสดีครับ ผมต้าเพชรบุรีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งกับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ วันนี้ได้เช่าสวยๆเดิมๆมาหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญค่อนข้างจะสวยเดิมมาก สวยคม มีรมดำเดิมๆให้ดูนะ รายละเอียดตำหนิครบชัดเจนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเน้นย้ำเสมอเรื่องพิมพ์นะครับ ดูหน้าหลวงพ่อนี่นะครับ ดูใบหน้าให้เป็นใบหน้าแบบนี้นะครับ เข้มขลังแบบนี้ ถ้าหน้าเดือๆหรือผิดเพี้ยนไปจากนี้ไม่ต้องดูนะครับ เก๊ทันทีนะ เริ่มขั้นตอนลงกล้องนะครับ จุดแรกที่ต้องดูด้านหน้านะครับ พี่พี่เพื่อนสังเกตเส้นแตกในหูซ้ายหลวงพ่อนะครับ เส้นแตกคมๆในหูซ้ายหลวงพ่อแบบนี้นะครับ พลิกเอียงดูให้ดีนะ คมเป็นเข็มแบบนี้เลยนะครับ นี่คมมาก หนึ่งจุดแรกที่สำคัญ เส้นแตกบริเวณใบหูตวัดขึ้นมาพวกนี้ ถ้าสวยๆจะต้องมีนะครับ สวยๆจะต้องเจอ ไม่แพ้เส้นหัวไหล่ และเส้นที่ศีรษะนะครับ สวยๆจะต้องเจอนะครับ อันดับต่อไปไล่ขึ้นไปที่หูเหรียญ ดูแบบไวๆเลยนะครับวันนี้ เส้นที่คอหูเหรียญ เห็นไหม เส้นแกะพิมพ์ในบล็อกเนี้ย จะคาดคอหูเหรียญด้านหน้าคมๆแบบนี้เลยนะครับ แคปไว้ดูนะ แบบนี้มีโอกาสแท้ทันทีนะครับ ยังอยู่ที่ด้านหน้านะครับ พี่เพื่อนๆสังเกตพวกตัวหนังสือพวกนี้นะ เส้นแตกรอยปั๊มต่างๆนี่ต้องมีความคมมากๆนะครับ พี่เพื่อนๆมีความคมเป็นแท่งแบบนี้ดูเลขสองเห็นไหม ดูรอยปั๊มในเลขสอง ขยับแบบคมๆแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือตัวอักขระทุกตัวเราต้องไล่ดูเห็นไหม พอพานนิคมตั้งเป็นแท่งเลย ไล่ดูนะครับ ตัวหนังสือจะต้องอวบใหญ่เต็มพิมพ์แบบนี้นะครับ และสังเกตบริเวณคำว่าแดงนะครับ งองูจะมีเส้นแตกมาด้านล่างตรงนี้ คมๆ ตุยๆแบบนี้นะ และดอเด็กจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ที่บนหัวดอเด็ก นี่ เก๊ถอดติดนะครับ แต่จะไม่คม ไม่คมไม่เต็มแบบนี้นะ และสระแอ ตัวที่สองนี่ครับ ตัวที่ติดกับดอเด็กนะ ด้านล่างจะมีเส้นแตกคมๆ คมๆเล็กๆแบบนี้แท้ทันทีนะ พลิกมาที่หูเหรียญด้านหลัง รอยปิ้นของหูเหรียญยังสำคัญกับพระทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะเหรียญปั๊ม ปลิ้นออกมาเป็นธรรมชาติ ไม่ได้เกิดจากรอยถอดนะครับ นี่ จุดต่อไป ยันตัวนะโมพุทธายะ ยันตัวทานะครับ ปลายหางตัวทาจะมีเส้นแตกคมๆ บริเวณนี้เลยนะครับ จุดตำหนิต่างๆ พวกนี้ต้องแคปไว้ดูนะครับ เวลาผมชี้ต้องแคปไว้ดูนะ ไล่ต่อไปที่เลขเจ็ด พลิกดูมุมองศานี้นะครับ จะมีจุดไข่ปลาตุยๆอยู่ในขอบในเส้นนี้นะครับ และยันตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ขวามือเราเนี่ย บริเวณหนึ่งนาฬิกาบ่ายโมงนะ จะมีเม็ดไข่ปลาอยู่หนึ่งเม็ดด้านล่าง แต่เม็ดนี้เก๊ถอดติด แต่ที่ถอดไม่ติดจะเป็นรอยแตกคมๆด้านล่างนี้ เอียงดูจะพบกับเส้นแตกระหว่างเม็ดไข่ปลากับขอบชนกันนะครับ ต้องคมแบบนี้นะครับ ไปกันต่อที่จุดจ่ายเงินที่สำคัญ บาเหรียญนั่นเองนะ แคปไว้ดูนะครับ แบบนี้แท้ทันทีนะ ฟันตัดแบบนี้นะ ฟันตัดแบบนี้นะครับ ใกล้ๆถึงหูเหรียญบาเหรียญจะยกขึ้นมานิดหนึ่ง แคปไว้ดูแบบนี้แท้ทันทีนี่ฝั่งขวามือนะครับ จากด้านหน้า อีกหนึ่งจุดสุดท้ายนะครับสำคัญยิ่ง บาเหรียญฝั่งซ้ายมือจากด้านหน้าพลิกมา จะเห็นกับฟันตัดล่องใหญ่หนึ่งล่องบริเวณนี้นะครับ และบาเหรียญด้านซ้ายก็ยกเช่นกัน ยกนิดหนึ่ง แคปไว้ดูนะครับ แบบนี้แท้ทันทีนะ แบบนี้แท้ทันที จบกระบวนการดูเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐมีแบบนี้ครบเครื่องแบบนี้แท้ทันทีนะครับ สวยๆผมรับเช่าหลายๆแสนนะ จมูกโด่งๆแบบนี้ผิวรมดำเดิมๆแบบนี้นะครับ สองถึงสามแสน ผมต้าเพชรบุรียินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนื้อทองคำและพระยอดนิยมทั่วประเทศนะครับ ให้ราคาสูงไม่เอาเปรียบตรงไปตรงมานะครับ ลองติดต่อส่งรูปมาทางไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ ที เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เพิ่มเพื่อนทางไลน์แล้วส่งรูปมาได้เลยครับ ผมต้าเพชรบุรีครับ สวัสดีครับ